สวัสดีค่ะนายจากเพจ Khon Jai Ma วันนี้อยู่ช่วงคุยกับ Khon Jai Ma เรามากับปัญหาน้องหมาเข้ากันไม่ได้ใช่ไหมประมาณนั้น
ใช่ครับผม
อ่ะคุณนิวมีเวลาให้15 นาทีเล่ามาเลยค่ะว่าปัญหามันคืออะไร แบบย่อ
อืมปัญหา มันเริ่มจากที่ผมไปเอา หมามาเลี้ยงอีกตัวหนึ่งครับเป็นหมาพันธุ์ไทยธรรมดานะครับปกติผมจะเลี้ยงชิสุอยู่4 ตัว ทีนี้ไอ้หมาไทยเนี่ยผมก็เลี้ยงมาตั้งแต่แบบ มันลอดใต้ท้องไอ้พวกนั้นได้อะมันก็วิ่งเล่นกันปกติครับ แล้วมาช่วง2-3 ปีหลังเนี่ยพอมันโตเต็มที่แล้วอะ พอเอาไปทำหมันแล้วด้วยนะครับมันก็
ๆอือฮึ
ชิสุที่มีปัญหาอยู่3 ตัวคือมีชื่อชิโร่บ๊อบบี้มะยมนะครับไอ้มะยมกับไอ้บ๊อบบี้อ่ะคือเหมือนเขาจะเป็นพวกกันอ่ะ
อือฮึ
เขารักกันอยู่สองตัวแต่เขาไม่ถูกกับชิโร่แต่ชิโร่อ่ะ จะอยู่กับไอ้หมาไทยได้ครับหมาวัดที่ผมเอามาเลี้ยงอ่ะ
อือฮึ
ทีนี้ถ้า ปกติอ่ะมันก็กินเล่นอะไรนอนอยู่ด้วยกันปกตินะครับไม่มีปัญหาอะไรแต่ถ้า มีเสียงแมวหรือว่าเสียงฟ้าร้อง เสียงประทัดอะไรอย่างเงี้ยครับ ชิโร่ก็จะกระโจนใส่อีกสองตัวนั้นเลย
อืม
และไอหมาไทยอ่ะ มันเหมือนจะพยายามห้ามหรืออะไรผมไม่แน่ใจแต่ว่าการห้ามของมันคือมันจะงับคอไอ้สองตัวนั้น ไอ้สองตัวเล็กที่ชื่อบ๊อบบี้กับมะยมอะครับ
อ่าฮะ
แล้วทีนี้มันงับแบบ เลือดออกเป็นแผลใหญ่โตเลยครับแล้วเนี่ย ในเดือนเนี้ย มันโดนกันมาคนละสองครั้งแล้วพอแผลหายปุ๊บเป็นอีกแล้วจนคลินิกเขาแบบจำมันได้แล้วอะไอ้สองตัวเนี้ย
อืม
ผมแล้ว เมื่อล่าสุดเนี่ยเมื่อวานที่เพิ่งโดนไปคือไอ้ หมาวัดที่ผมเอามาเลี้ยงอะมันก็นอนอยู่เฉยๆและไอ้ตัวเล็กอะมันเดินผ่านหลัง ไม่รู้มันตกใจอะไรมันก็ลุกขึ้นไปกัดเลย
อ่าฮะ โอเค
บางครับ
อ่าฮะอ่ะเดี๋ยวขอสรุปแป๊บนึงสรุปก็คือ หมาที่บ้าน แบ่งพวกกันสองสอง ถูกป่ะ
ครับครับ
อ่ะ ก่อนที่มันจะกัดกันเนี่ยทุกครั้งคือจะมีสิ่งเร้า เป็นทำอะไรให้ตกใจบางอย่าง
ใช่ครับ ครับ
พอสิ่งนั้นเกิดปุ๊บไอหมาวัดกับชิโร่ที่อยู่แก๊งเดียวกันเนี่ยก็จะพุ่งมากัดไอสองตัวนี้
ครับ ครับ ใช่ครับ
ถูกไหมอ่ะโอเคแล้วเมื่อวานนั้นก็คือ หนึ่งในสองตัวเนี่ยเดินผ่านหมาวัดหมาวัดก็เลยหันกลับไปงับ
ใช่
ถูกไหม
ใช่ครับอยู่ดีก็กัดเลยเหมือนมันช่วงจังหวะที่มันนอนหลับอะ
อ่า
อยู่ดีมันก็จะแบบเหมือนไม่รู้มันฝันร้ายหรือเปล่า <laughs> ตื่นมามันก็
อ่า
ชอบสะดุ้งตื่นมาแล้วชอบขู่ชอบอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าโอเคโอเคโอเคไอตรงนี้อธิบายได้ทุกอย่างเลยเดี๋ยวนะเวลาเขากัดหมาวัดเขากัดตรงไหนนะตรงคอนี่คือกัดหลังคอหรือว่ากัดตรงคอหอย
ตรงหลังคอครับ
กัดหลังคอโอเคแต่คือกัดแล้วก็ฝังไว้ใช่ไหมไม่กัดแล้วสะบัดปะ
สะบัดด้วยครับ
กัดแล้วสะบัดเหมือนกันเนาะโอเคถ้ากัด ข้างหน้าตรงคอหอยเนี่ยคือฆ่า กัดข้างหลังส่วนใหญ่มันก็จะคล้ายๆเหมือนเวลาแม่หมาคาบลูกหมา คือกัดเพื่อให้สงบ
ครับ
แต่วิธีกัดที่ถูกต้องสำหรับหมาด้วยกันมันควรจะกัดแล้วไม่สะบัด นึกออกปะแต่นี่คือกัดแล้วสะบัดด้วยฉะนั้นมันก็ออกแนวคล้ายๆว่าจะฆ่าด้วยเหมือนกัน งงไหม
อืมครับ
ไม่งงนะโอเคทีนี้กลับมาปัญหาเรื่องที่หมาคุณสองฝั่งกัดกันทั้งหมดทั้งปวงมันเกิดจากสิ่งเร้าถูกไหม
ครับครับ ครับผม
พอมันเกิดสิ่งเร้าเนี่ยมันเป็นไปได้นะมันเป็นไปได้อย่างสูงเลยก็คือไอ้สองตัว เป็นไปได้ว่าไอ้สองตัวฝั่งเนี่ยเขาอาจจะตกใจ เขากลัว พอเขากลัวไอ้ฝั่งเนี่ยก็เลยต้องทำหน้าที่คุมให้มันสงบเหมือนเดิม
ครับ อืม
นึกออกปะเพราะหมา
ครับ
อยู่ในฝูงเดียวกัน สิ่งที่ balance ที่สุดคือหมาที่สงบ ถ้าตัวใดตัวหนึ่งในฝูงไม่สงบไม่ว่าจะด้วยอาการอะไรตื่นเต้นหรือ กลัว ตัวอื่นในฝูงโดยส่วนใหญ่จะเป็นไอ้พวกจ่าฝูงอะไรพวกเนี้ยเขาจะเข้ามางับ ไม่ได้กัดเพื่อฆ่านะแต่ส่วนใหญ่จะคือเข้าไปงับเพื่อให้มันสงบ
ครับ
เหมือนแบบเวลาสำหรับคนก็จะแบบเหมือนเวลาเราเริ่มสติแตกอะ เริ่มเครียดเริ่มสติแตกอะไรอย่างเงี้ยคนก็จะต้องเดินมาแบบตีไหล่เจ็บๆอะ ไม่ใช่มาสะกิดอะคือต้องตีแบบเรียกสติกลับมาอะไรประมาณเนี้ยหรือตบมันตบหน้ามันเพื่อให้มันดึงสติกลับมา
ครับ
มันจะคล้ายๆกันแต่เข้าใจว่า
ตอนแรกผมก็
หมาทุกตัวน่ะเขาไม่ได้รู้วิธีที่จะใช้วิธีนี้
อืมครับ
นึกออกปะเพราะถ้าคนที่หมาที่มันเกิดมาแบบ balance แบบจ่าฝูงจริงๆเลยเนี่ยเขาจะรู้ว่างับยังไง แต่ถ้าไอ้ส่วนใหญ่คือขี้กลัวอยู่แล้วกูก็คุมตัวเองไม่ได้เหมือนกันอะไรประมาณเนี้ยแล้วมางับมันก็จะจบที่แบบว่ามันจะกลายเป็นฆ่ากันอะ งงไหม
ครับ แต่ผมก็เข้าใจอย่างนั้นนะครับตอนแรกเพราะว่าเห็นลักษณะที่เขาแบบ ไอเนี่ยมันเหมือนเขาจะห้ามมากกว่าเพราะบางทีเขาก็ไม่ได้ร่วมวงนะครับไอหมาวัดตัวนี้เหมือนแบบ พยายามจะขู่แล้วก็แบบเดินใส่แล้วก็ให้แยกกันอย่างเงี้ย
อืมอืม เป็นไปได้
ผมเขาก็เข้าใจว่าเป็นแบบนั้นนะครับแต่ว่ามันเหมือนมันตัวใหญ่กว่าเยอะอะแล้วแบบมันไม่รู้ว่าแรงแค่ไหนคือห้ามคืออะไรเงี้ย
เป็นไปได้เพราะถ้าเขาเป็นหมาโตหมาตัวใหญ่ที่วันไม่เคยเจอหมาตัวอื่นที่ใหญ่กว่าเขาอะ
คือมันงับไปจน ครับ
เวลาเขาเล่นกันเวลาเขาห้ามกันอะไรแบบเนี้ยไอตัวใหญ่เขาไม่เคยรู้ว่า หมาตัวใหญ่มันแรงเยอะขนาดไหนเนอะปะ
ครับ
คือหมาสำหรับหมาตัวใหญ่นะเขารู้ว่าแรงเยอะเต็มที่เลยก็ชิสุหนึ่งตัวชนเขามา นึกออกไหม
ครับ
เหมือน ลูกช้างอย่างเงี้ยถ้าลูกช้างไม่เคยมีแม่ช้างลูกช้างไม่เคยอยู่ในฝูงช้างตั้งแต่ลูกช้างเกิดมาลูกช้างอยู่กับคนอย่างเดียว ช้างพวกนี้พอโตไปจะมีปัญหาการเล่นเขาจะไม่รู้ว่าเขาเหวี่ยงงวงได้แรงขนาดไหน
อ๋อ
เพราะหนึ่งถ้าเกิดเขาอยู่กับแม่เขาเราอยู่กับช้างตัวอื่นอย่างเงี้ยถ้าเขาเหวี่ยงงวงแรงเกินไปไอตัวที่ใหญ่กว่าเขาจะเหวี่ยงตบกลับมา
อ๋อครับ
แล้วเขาก็จะเรียนว่าอ้าวชิบหายแล้วกูตบแรงเกินไปหรือว่าอ้าวชิบหายแล้วตัวอื่นแม่งกลับมาแรงกว่ากูอีก อะไรประมาณเนี้ย
ครับ
ก็จะเกิดการเรียนรู้แต่พอ ช้างที่อยู่กับคนมาตลอดเนี่ยเอางวงตบคน คนมันตบช้างกลับให้ในแรงเหมือนช้างไม่ได้นึกออกปะ
ครับ
มันก็ได้แต่เอาเขี้ยวที่แบบเฉาะเข้าไปอะไรเงี้ยซึ่งมันถามว่าช้างเรียนรู้ไหมเขาก็เรียนรู้แต่เขาก็ยังไม่เรียนรู้อยู่ดีว่า เขาเล่นได้แรงขนาดไหนอ่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นมันเป็นไปได้ที่แบบว่าหมาโตวันๆอยู่แต่กับหมาเล็ก เขาก็จะเล่นเหมือนสไตล์มันคิดว่าตัวมันเป็นชิสุเหมือนกันอะทั้งที่ตัวมันก็โขงแล้วอะไรประมาณเนี้ย
ครับ
ส่วนไอ้เรื่องอ่ะ
เพราะว่า ผมสังเกตเวลาเขากัดเสร็จ แล้วผมพาไอ้ตัวนั้นไปหาหมอพอกลับมา เขาก็จะมาดม ตัวนั้นแล้วก็แบบ จะเหมือนสำนึกผิดตลอดอะแบบ จะแบบเงียบเศร้าแล้วก็แบบเดินแยกไปอยู่อีกตัวหนึ่งนอนหมอบแบบตัวเดียวอย่างเงี้ย
ไอตัวที่เดินไปแยกหมอบนี่คือตัวไหนคือหมาวัดเหรอ
ตัวใช่ครับ
อ่าฮะ คือถามว่ามันรู้สึกผิดไหมมันทางวิทยาศาสตร์มันก็ยังไม่พิสูจน์ได้อยู่ดีนะว่าหมามันมีความรู้สึกผิดหรือเปล่านะ ความรู้สึกผิดมันเป็นความรู้สึกที่คนส่วนใหญ่เอาไปใส่ให้หมามากกว่า
ครับ
แต่การที่เขากลับมาแล้วเขาปลีกตัวออกไปข้างนอกตัวเดียวเนี่ยเป็นไปได้ว่าคือฝูงเขาไม่รับเขากลับมา เหมือนเด็กอะเหมือนเด็กเกเรไม่ใช่เหมือนเด็กเกเรเหมือนเด็กแบบ
อืม
ไม่รู้จะจัดการกับวิธีการเข้าสังคมยังไงแบบเพื่อนตีกันแทนที่มึงจะไปบอกครูให้มาช่วยห้ามมาเดินเอาถาดเข้าไปฟาดหัวเพื่อนป้าบ โดยที่ไม่ได้ตั้งใจจะฆ่าเพื่อนนะแค่จะแบบเฮ้ยมึงหยุดมึงหยุดอะไรประมาณเนี้ยพอเพื่อนกลับมาไอ้เพื่อนที่โดนถาดฟาดก็จะแบบว่ามึงไม่ต้องเข้ามาเลยมึงเล่นไม่เป็นมึงไปไกลๆเลย
ครับ
อะไรประมาณเนี้ย
ครับ
เป็นไปได้มันเป็นไปได้ทุกอย่างมันไม่แอบสูตเพราะนั้นไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ แค่จากที่ฟังเนี่ยจากประสบการณ์มันจะไปแนวนั้น
อืม
ไอ้ส่วนเรื่องที่ตัวมันที่นอนตัวหนึ่งนอนอยู่แล้วอีกตัวหนึ่งเดินผ่านแล้วหันไปงับเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติของหมาขี้กลัวหรือขี้ระแวง
มัน อ๋อใช่ครับผมว่ามันเป็นหมาขี้กลัวสมมติว่ามีคนแบบเพื่อนผมอย่างเงี้ย ถึงแม้จะมาหลายครั้งนะครับแบบตัว พอเดินเข้าประตูบ้านมาเนี่ยมันก็ทุกตัวมันก็จะเห่าเกลียวกราวเลยนะแต่ว่าสักพักหนึ่งก็มันก็จะเงียบ แต่ไอตัวเนี้ยคือมันจะเดินวน ไม่กล้าเข้าใกล้คนแปลกหน้าแบบไม่กล้ามาดมๆแล้วก็ ถอยห่างแล้วก็แบบเห่าอยู่อย่างนั้นน่ะ คือมันขี้กลัวมากครับพอพาออกไปวิ่งหรือพาใส่สายจูงออกไปเนี่ย
อืม
มันจะไม่เดินเลยมันไม่ออกขนาดเปิดประตูค้างไว้มันก็ไม่วิ่งออกนอกบ้าน
อืม
มันไม่ไปไหนเลย
อืมโอเคเป็นหมาที่ขี้กลัว เพราะฉะนั้นเราถึงจะเตือนเจ้าของหรือเตือนทุกคนอ่ะเวลาถ้าใช้ชีวิตอยู่ในบ้านกับหมาประเภทนี้นะ เวลาจะเดินผ่านเขาเราควรจะส่งเสียงให้เขารู้ว่าเรามา เนกออกปะเพราะถ้าไม่งั้นถ้าอยู่ดีเดินไปหมาตื่นมาขาอยู่ข้างหน้าอยู่หน้ามาแล้วอะไรมันก็จะตกใจเขาก็จะงับ
ครับ
มันคืออารมณ์เดียวกันกับที่มันงับเพื่อนมันนั่นน่ะแหละไม่ได้แปลว่าเขาดุแต่คือเขาตกใจ
ครับ ครับ
นึกออกปะ
มันไม่ดุมันไม่ดุครับเพราะว่า
เออ
ช่างหรือว่าอะไรที่มาทำอะไรที่บ้านเนี่ยมันก็ไม่เคยกัดใครเลยไม่เคยกลัวด้วยซ้ำแบบจะวิ่งขึ้นหนีไปไหนไปบนบ้านเลยแต่ว่ากับหมาเนี่ยมันผมว่ามันน่าจะห้ามมากกว่าลักษณะ
อืม ใช่ใช่แต่ประเด็นคือเราไม่ควรให้หมาเป็นคนห้ามไง
ครับ
คนเนี่ยแหละควรที่จะต้องเป็นคนห้าม
มันเป็นอย่างนี้ครับคุณแนทแบบ ถ้าสมมติ มันเริ่มก่อวอร์ดแล้วเริ่มจ้องหน้ากันสายห่างแล้วแบบเริ่มคางในลำคอแบบจะขู่กันแล้ว
อืม
ถ้าผม ไปแตะตัวหรือแบบว่าหยุดหยุดเนี่ยมันก็จะแบบ ยิ่งเหมือนเรายิ่งเล้ามันไปใหญ่เลยอะแล้วก็แบบถ้าสมมติเราอุ้มขึ้นเนี้ยเอาละนั่นแหละถ้าอุ้มตัวใดตัวหนึ่งขึ้นคือ อารมณ์มาเต็มที่คือกระโจนใส่กระโจนใส่เลยกระโจนใส่ตัวที่อุ้มอะ
คืออย่าไปอุ้ม
คือแตะตัวไม่ได้เลย
คือ ถ้าแตะไม่ได้นะ ไม่ต้องแตะทำเสียงดังๆให้มันตกใจอ่ะ นึกออกปะถ้าปกติ
ครับ
เอาน้ำสาดโคมมาเลยก็ได้ไม่ต้องสาดหมาสาดมันไปตรงกลางอ่ะ หมาก็จะโอ้เกิดอะไรขึ้น
มันไม่กัดกันครับคือถ้าผมเคยลองแล้ว ลุกขึ้นมาไม่สนใจเลยเดินหนีเลย มันก็ไม่กัดกัน
เข้าใจไงแต่หมามันควรจะใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันเป็นฝูงไงหมามันไม่ควรจะต้อง คือหมาอยู่บ้านเดียวกันน่ะ ไม่ควรใช้ชีวิตเป็นสองฝูง เพราะทุกคนควรจะอยู่หนึ่งฝูงใต้ร่มของเจ้าของที่เป็นมนุษย์
ครับ
นึกออกปะ หมาของคุณยังไม่กัด
มันเหมือนมัน
ไม่ได้หมายความว่าต่อไปมันจะไม่กัด
ครับ
มันมีสิทธิ์กัดมันมีสิทธิ์ซัดกันนัวก็มีเพราะฉะนั้นตอนเนี้ยถ้ามัน เริ่มแค่ขู่หรือมันเริ่มตั้งท่าแค่เดินมาอกขึ้นคือหกอกเชิดเชิดอะไรอย่างเงี้ย หยุดได้ก็หยุดก่อนอย่าไปอุ้มเพราะการที่เราบางทีเอามือไปสัมผัสเขาหรือเราอุ้มเขาอะไรอย่างเงี้ยในหมานะที่เขากำลังโฟกัสกับไอ้ตัวข้างหน้าอยู่อะอยู่ดีมันมีอะไรมาแตะข้างๆเขาอะมันก็จะเหมือนมีหมาตัวอื่นกำลังมาทำร้ายเขาหรือเปล่า
อ๋อ
มันก็ยิ่งจุดไฟให้แบบกูพุ่งเลยถ้างั้น
ครับ
นึกออกไหม
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยทำเสียงดังๆก็ได้ หรือ ใช้น้ำสาดก็ได้ หรือถ้าเราคิดว่า เวลาแม่งก่อมาคู่กันทีไรแล้วถ้าเราเดินออกแล้วมันจะเงียบ หรือถ้าเราคิดว่าบางทีหมามันก่อมาคู่เพราะเจ้าของไหม คิดว่าเป็นเพราะเจ้าของไหม
มัน ใช่ครับเพราะว่าส่วนมากอะพฤติกรรมเนี้ยมันจะเกิดเว
มันห่วงเจ้าของใช่ไหม
มันจะเกิดเวลาไอ้ตัวเล็กสองตัวที่ชอบโดนกัดอะนอนอยู่กับแฟนผม แล้วสมมติชิโร่ เดินมาใกล้ๆแฟนผมมันก็จะเริ่มละเริ่มมีอาการแล้วแบบกระสับกระส่าย
ตัวไหนขู่ก่อน
แบบแล้วก็ขู่กัน ใช่ครับ
ตัวไหนขู่ตัวไหนขู่
ไอ้ตัวสองตัวที่ชอบโดนกัดอะ
อ๋อ
ชอบขู่เขาแต่ชอบโดนกัด
อ่า อ่าเฮ้ยการที่หมาขู่แบบเนี้ยเพราะเขากลัวเขากลัวเขาขู่เพื่อกำลังจะบอกไอ้พวกนั้นมึงอย่าเข้ามานะมึงอย่าเข้ามานะกูกลัว แล้วส่วนใหญ่ไอ้พวกเนี้ยไอ้ตัวที่ถูกขู่ก็จะซัดเข้าไป ประมาณว่ามึงกลับมาสงบเหมือนเดิมมึงอย่าเพิ่งสติแตก
ใช่ครับ
เพราะหมาที่บ้านนั้นนะอยู่กัน5 ตัวไม่เคยมีปัญหาเลยเกิดกันมาท้องเดียวกันเลี้ยงมาด้วยกันไม่เคยมีปัญหา อยู่ดีมีวันหนึ่งมีอยู่ตัวหนึ่งที่เขาขี้กลัว แล้วไปทำมิท่าไหนไม่รู้ตอนนั้นไม่อยู่มันกัดกันตั้งแต่นั้นมาไอเนี่ยก็กลัว เนอะป่ะแล้วทุกครั้งที่เวลาหมาไอตัวที่กัดมันอะเดินผ่านเขาก็จะขู่แล้วพอเขาขู่ปุ๊บไอตัวที่แค่เดินผ่านนะที่ไม่ได้สนใจเลยนะแค่เดินผ่านนะก็จะหันไปแล้วก็ซัดเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าถามว่าเราต้องหยุดใครถ้าคุณแฟนอะถ้าแฟนคุณอะนอนอยู่แล้วไอ้สองตัวเล็กเนี่ยมันอยู่ข้างๆอย่างเงี้ย แล้วถ้าเกิดชิโร่หรือไอ้หมาวัดมันเดินมาไอ้สองตัวที่อยู่ข้างๆเนี่ยมันขู่ก็ต้องหยุดไอ้สองตัวนี้ ไม่ใช่ไปหยุดไอ้พวกนู้น มันตบมือข้างเดียวมันไม่ดังนึกออกปะ
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นอย่าให้มีแรงส่งมันจะได้ไม่มีแรงรับกลับมา แล้วเราในฐานะเจ้าของคืออะไรเราต้องสอนหมาแล้วว่าเฮ้ย
อืม
ฉันเป็นคนบอกแกเองว่าใครเข้ามาหาฉันได้ ไม่ใช่หมา นี่คืออะไรเรานอนอยู่กับหมาหมาตัวอื่นเดินผ่านมาอีสองตัวนี้ขู่เฮ้ยนี่ของกูมึงอย่าเข้ามานะมึงอย่าเข้ามา มันไม่ใช่เรื่องละ ถ้าเกิดเป็นแบบนี้เนี่ยแฟนตัวเองหรือตัวเองเนี่ยต้องทำเสียงเอานิ้วจิ้มสีข้างมันก็ได้ตบมือข้างๆหูก็ได้อะไรก็ได้ให้มันตกใจอ่ะให้เขารู้ว่าสิ่งที่เขาทำอ่ะมันไม่ดีนะ ให้ผลกระทบกับหมาน่ะ โอเคมึงขู่ใช่ไหมนี่เลยโดนนี่เลยเอาหนังสือพิมพ์ม้วนๆมาตีลงพื้นก็ได้อะไรก็ได้นะไม่รู้แล้วแต่กรณี ให้เขารู้ว่าสิ่งที่เขาทำอ่ะมันไม่ดี แต่ไม่ต้องไปด่ามันนะกรุณาใช้เป็นกายสัมผัส เพราะการให้เราใช้เสียงคำพูดด่ามันนะหมามันฟังภาษาเราไม่ออกตรงนี้เรื่องนี้เราเคลียร์
ครับ
ทีนี้เนี่ย
ครับ
พอมันขู่ปุ๊บพอมันเงียบปุ๊บเนี่ย แล้วตัวเองหรือแฟนอ่ะก็เรียก ไอหมาวัดกับไอชิโร่ให้เข้ามา เพื่อที่เรากำลังจะดึงอำนาจไอ้สองตัวล่างแล้วไอชิสุสองตัวเนี่ยนะเพราะเรากำลังจะบอกมาแล้วเฮ้ยมันไม่ใช่มึง ฉันเป็นคนบอกว่าไอ้สองตัวนี้เข้ามาได้ ถ้ามึงมีปัญหามากนะมึงออกไป
อ๋อครับ
นึกออกปะ
ครับ
ทีนี้เนี่ยหมาก็จะเห็นแล้วอ้าวเฮ้ยอีป้านี่มันคุมได้นี่หว่าอีป้านี่มันจัดการทุกอย่างได้นี่หว่าถ้างั้นฉันก็ไม่ต้องเป็นคนจัดการ อะไรประมาณเนี้ยทีนี้เนี่ยถ้าเกิดแฟนตัวเองอะ แรงเขาข้างในไม่พออ่ะคือถ้าเขาทำแบบไม่แน่จริงไม่เอาจริงหรือว่าทำไปแล้วก็กลัวไปอะไรอย่างเงี้ยการที่เขาบอกให้ไอ้สองตัวนี้เงียบอะ แล้วเรียกไอ้สองตัวนั้นเข้ามาแล้วถ้าเขาไม่มีภาวะผู้นำในการคุมสถานการณ์นี้นะ มันก็ยังกัดกันได้นึกออกปะ เพราะไอ้สองตัวเนี้ยมันก็เหมือนแบบมึงก็ไม่แน่จริงมึงก็ห้ามกูไม่ได้แล้วมึงก็เอามันเข้ามาทั้งที่กูยังไม่บอกให้มึงเข้ามา อะไรประมาณเนี้ย เพราะฉะนั้นคุณแฟนต้องจริงจัง
ใช่ ใช่ครับเขากลัวครับเวลาหมาจะขู่กันใช่ครับเขากลัวแบบกลัวจะกัดกันเขาก็เลยแบบเหมือนในใจเขาแบบร้อนรนตลอดแต่เวลาหมาจะแบบเริ่มก่อสงครามแล้วเนี่ย
ใช่ใช่เข้าใจ
มันเลย
ทีนี้เนี่ยมันก็เป็นหน้าที่ของคุณนิวและที่คุณถ้าเกิดสถานการณ์แบบนี้คุณนิวต้องบอกคุณแฟน ว่าให้ใจเย็น นึกออกปะคือ
ครับ
เรารู้แล้วว่าอะไรจะเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเราป้องกันได้ แต่อย่าเพิ่งไปสติแตกก่อนที่มันจะเกิด
ครับ
นึกออกไหมเพราะว่าอะไรเฮ้ยถ้าเขาไม่กล้าลงโทษหมานะหรือถ้าเขากลัวหมาเจ็บไม่กล้าทำอะไรกับหมาอะไรเงี้ยบอกเขานะว่าคุณเอายังไงล่ะคุณเป็นคนสอนให้หมา อยู่ร่วมกันให้ดีหรือว่าคุณอยากเห็นหมาถูกเย็บ10 เข็มอ่ะ ถูกไหม
มัน เหตุการณ์มันจะเกิด ส่วนมากจะเกิดเวลาแฟน ผม อยู่เนี่ยแหละเพราะว่าปกติถ้าผมอยู่นะแล้วครูไหมพวกเนี้ยคือมันจะไม่เคยมีปัญหาอะไรเลย
อืม
ไม่เคยแม้แต่แบบถ้าขู่กันปุ๊บผมจะควบคุมสถานการณ์ได้แต่แบบ เหมือนมันรู้ว่าคนเนี้ยทำอะไรมันไม่ได้คงประมาณนั้นแหละครับ
ใช่ คือเขารู้
เหมือนที่คุณแอดบอก
คือในฝูงหมาน่ะมันต้องมีหนึ่งตำแหน่งคือตำแหน่งจ่าฝูงถูกไหม แล้วที่เหลือก็เป็นผู้ตาม ทีนี้เนี่ยจ่าฝูงมีหน้าที่อะไรจ่าฝูงมีหน้าที่ที่จะเป็นคนจัดการสถานการณ์นั้น จ่าฝูงจะเป็นคนบอกเองว่าพวกมึงนั่งพวกมึงเงียบพวกมึงเล่นกันได้พวกมึงกินพวกมึงเดินพวกมึงไปขี้ จ่าฝูงเป็นคนจัดการ ไอ้ลูกฝูงไม่มีสิทธิ์จัดการอะไรเลยนะลูกฝูงมีแต่สิทธิ์มีแต่ทำหน้าที่ฟังจ่าฝูงอย่างเดียว นึกออกปะทีนี้เนี่ยการที่เราอย่างคุณนิวอยู่ในนั้นอยู่ในสถานการณ์อย่างเงี้ย
ครับ
เป็นไปได้ว่าคุณนิวมีความเป็นผู้นำสูงกว่าหมาก็จะเรียนรู้แล้วว่าเฮ้ย ตอนเนี้ยเฮียเขาคุมสถานการณ์ เราต้องทำตามเฮีย ถ้าเฮียเป็นแบบนี้กูไปหวงเฮียไม่ได้ กูจะเดินไปแตะเฮียไม่ได้ อะไรประมาณเนี้ย แต่พอแฟนมาแฟนเป็นอ่อนนี่แฟนไม่มีความเป็นผู้นำหมามันก็นำแฟน นึกออกปะแล้วพอหมานำแฟนปุ๊บเขาคุมคุณแฟนคุณแล้วแล้วทีเนี้ยหมาสี่ตัวคิดว่าคุมได้อยู่คิดว่าเอาใหม่หมาสี่ตัวเป็นเจ้าของผู้หญิงหนึ่งคนน่ะ
ครับ
ไม่ใช่ผู้หญิงหนึ่งคนเป็นเจ้าของหมาสี่ตัวนะแต่นี่คือหมาสี่ตัวเป็นเจ้าของผู้หญิงคนเดียว
อ๋อครับ
และแม่งก็จะแย่งกัน ว่าใครจะได้ผู้หญิงคนนี้ไป
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเขาไม่อยากให้มันเกิดเหตุการณ์นั้นเขาต้องเปลี่ยนตัวเขาเองไม่ใช่ให้หมาเปลี่ยน เพราะหมามันไม่เปลี่ยนถ้าคนไม่เปลี่ยน
ครับ
อืม
เพราะว่าเขาโอ๋ไอ้สองตัวนั้นเป็นพิเศษอยู่แล้วอะไอ้ตัวที่ชอบโดนกัดอะ
อืม
คือเขาก็โอ๋มากแบบเพราะมันตัวเล็กน่ารักไงครับแต่ชิโร่มันจะเป็นชิสุที่แบบตัวใหญ่กว่าพวกอะ
อ่า
<laughs> ตัวใหญ่กว่าพี่น้องอะ
อ่า
เขาก็จะรักไอ้สองตัวนั้นคือไอ้
คือ อืมอืม
สองตัวนั้นคือจะนอนเวลานอนนี่แทบจะขึ้นเป็นมันชอบไปขึ้นไปนอนบนตัวคนเลย
อ่านั่นไงหมา
แต่ถ้าเป็นผมอะมันขึ้นมานอนบนตัวคนอะผมจับลงจับลงไม่ให้มันขึ้นนะ
เออ การที่เขาขึ้นมานอนมันตัวเราอ่ะเขากำลังบอกเราแล้วว่าเฮ้ยฉันคุมแกนะเว้ย
นั่นแหละครับพอขึ้นบนนอนบนตัวปุ๊บถ้าใครขยับเขยื้อนหรือจะเดินหาเนี่ยเอาละ
นึกออกปะ อืม
ขู่ละ
ไม่ดีไม่ดีอันเนี้ยคือคุณแฟนต้องเปลี่ยนวิถีชีวิตเยอะแยะเลยอ่ะคือหนึ่งแล้วเขาต้องรักหมาให้เท่าเทียมกัน ปฏิบัติกับหมาให้เหมือนกันถ้าจะดุไอหมาวัดถ้าจะดุไอชิโร่เฮ้ยไอสองตัวนี้ก็ต้องโดนเพราะมันก็ถือว่าเป็นหนึ่งในปัญหา แล้วการถ้าเกิดมันกัดกันหรือว่าอะไรอย่าไปโอ
ครับ
ยิ่งโอหมายิ่งดูว่าเป็นดราม่านึกออกปะ คือถ้าในฝูงหมาด้วยกันเองเนี่ยลองไปสังเกตไอ้สี่ตัวนั้นเวลามันกัดกันอะ พอกัดกันเสร็จอีกตัวหนึ่งที่จะเดินไปดูตายหรือเปล่าวะไม่ตายโอเคจบไปแยกย้าย ไม่มีใครเดินมาไหวไหมมึงโอเคไหมมึงไปโรงพยาบาลไหมมึงมึงจะตายไหมมึงกูเป็นห่วงมึงว่าไม่มี มีแต่คนเนี่ย
แล้วเขา
ที่ทำ
จะชอบใช้ทริคเนี่ยครับแบบ ถ้าหมาเริ่มแบบ เดินเข้ามาใกล้กันมากจะกัดกันละจะกัดจริงๆแล้วถ้าไม่ห้ามเขาก็จะแบบ อ่ะกินขนมกันแบบ แล้วหมาก็จะหยุดผมก็เลยแบบ อย่าทำแบบนี้ได้ไหมเพราะว่าถ้าทำแบบเนี้ยมันก็จะรู้ว่าถ้ามันขู่มันก็จะได้กินขนมอีกมันก็จะขู่กันอยู่อย่างนั้นแหละ
อืมบางทีขู่โดยที่ไม่มีอะไรพอขู่แล้วแต่เข้าใจว่าขู่เราได้ขนมเหมือนแบบเวลาหมาอยู่ดีก็ยกมือให้อะพอนึกว่ายกมือให้เราได้ขนม
ถูกไหมครับ ใช่ครับ
เออไม่ดีว่ะ
ครับ
เราว่าคุณแฟนนี่ต้องเปลี่ยนเยอะมากๆเลยอาจจะ
ใช่
เอาจริงๆนะจะต้องบอกเขาแหละว่าถ้าเขาอยากให้หมาเขาอยู่ด้วยกันดีๆไม่มีปัญหาน่ะตัวเขาก็ต้องเปลี่ยน เนาะ
อืมครับ คุณแม่ครับผมขอถามอีกเรื่องหนึ่งคือ เวลาที่มันเลิกขู่กันแล้วอะไม่ได้กัดกันนะครับแค่เดินแบบเหมือนมีอาการแล้วแบบ พอเดินแยกออกจากกันไอชิโร่อะมันจะชอบเดินมาที่ผ้าเช็ดเท้าหน้าบ้านแล้วก็แบบ ขุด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 ของมันอะแบบ
อืม
เหมือนแสดงพลังของมันอะ
ระบายอารมณ์
แล้วก็ไอ
ระบายพลังงาน
ไม่รู้เหมือนกันนะ
มันคือการระบายพลังงานอืม
อ๋อละ และ ไอสองตัวเล็กนั่นก็จะมันจะมีตัวหนึ่งที่แฟนเขาโอบมามันก็จะเดินมา แล้วมันก็จะขึ้นมาขี่ไอ้ชิโร่แบบเอาขาสองขาเกาะบนหลังชิโร่อย่างเงี้ย
อืม แล้วชิโร่ทำไง
มันคืออะไรครับ มันก็ไม่ทำอะไรครับมันก็ไม่กัดไม่อะไรไม่ขู่เฉยๆเลย
แต่ชิโร่คือตัวแรกที่ไปเริ่มก่อนไหมอะ
เหมือนเล่นกัน ไม่ใช่ครับ
อ๋อไอหมาวัด
คือไอ้ตัวเล็กกันแหละ
อ๋ออ๋อ
ไอ้ตัวเล็กกันแหละ
มันเหมือนแบบว่า เขากำลังจัดระดับของเขากันอยู่แล้วถ้าสู้กันกูแพ้ งั้นกูไปข่มมึงต่อให้รู้ว่ากูใหญ่กว่ามึงนะ อะไรประมาณเนี้ยแต่ถ้าไอ้ที่ชิโร่ที่ไปขุดขุดขุดน่ะเหมือนเขาระบายพลังงานออกเหมือนแบบกูไม่รู้กูเครียดมากกู
อ๋อ
ทำอะไรไม่ได้โว้ยถ้าเป็นคนก็เดินไปต่อยกระจก อะไรประมาณเนี้ย
อ๋อ
เออประมาณนั้น
ครับ
เออ นั่นแหละส่วนไอ้เรื่องที่มันขึ้นไปกระโดดขี่อีกตัวนึงน่ะคือต้องหยุดนะอย่าให้ทำ เพราะว่าหมาไม่ควรจะข่มกันและกัน เออแต่มันคือธรรมชาติของสัตว์นะถ้าพูดตรงๆ
อืม
เหมือนแบบตัวสองตัวผู้สองตัวชนกันใช่ไหมพอชนกันปุ๊บไอ้นี่แพ้
ครับ
ไอ้ตัวที่แพ้เนี่ยมันจะหันไปชนตัวอื่นต่อ เหมือนวัดพลังกันอะถ้างั้นมึงกับกูล่ะใครเก่งกว่ากัน อ่ะไอ้นี่ชนะไอ้นี่แพ้ไอ้นี่ก็จะหันไปหามึงตัวไหนมาให้กูแซวให้กูสอยสักตัวสิอะไรประมาณเนี้ยเขาก็จะจัดลำดับกันเป็นเรื่องปกติของสัตว์
ครับ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราในฐานะผู้นำในฐานะจ่าฝูงเราต้องเป็นคนคุมสถานการณ์ให้ได้ ถ้ามึงหยุดมึงต้องหยุดมึงเงียบมึงต้องเงียบ มึงกัดกันนักใช่ไหมมึงแยกเลย แยกเสร็จแล้วเอาไปเดินด้วยกันเลยสักชั่วโมงหนึ่ง นึกออกไหมให้มันกลับมารักกันเหมือนเดิมทีนี้เดินกันเนี่ยก็เดินข้างๆเรานะไม่ใช่เดินลากเรานะถ้าเดินลากเรานี่ก็ไม่ช่วยอะไรเหมือนเดิม
ครับ
ให้มันกลับมาผสานสานสัมพันธ์กันใหม่น่ะ
ปัญหามันเยอะมากครับเรื่องสายจูงก็เหมือนกันถ้าผมใส่อีกตัวหนึ่งอยู่เดินมาเอาสายจูงเนี่ยเขาจะรู้ละเขาจะตื่นเต้นกันแล้วว่าจะได้ออกจากบ้าน ถ้าใส่ตัวหนึ่งปุ๊บ จะเกิดอาการขู่กันเลย
ไอ้พวกเนี้ยคุณมองว่าเป็นหลายปัญหานะมองว่าเป็นปัญหาเดียว
สมมติผมอยู่คนเดียวเงี้ย
คือเจ้าของไม่มีความเป็นผู้นำ
ครับ
เพราะฉะนั้นคุณไปเสริมความเป็นผู้นำคุณก่อน ความเป็นผู้นำคืออะไรลองคิดสภาพเป็นคนอ่ะคุณจะเลือกฟังผู้นำแบบไหนอ่ะ สงบ แต่เด็ดขาด หรือขี้โมโหอ่อนปวกเปียก ใช้แต่กำลังอย่างเดียวทำไมมึงไม่ฟังกูวะ อะไรอย่างเงี้ย หรือแบบเงียบ กูสั่งให้มันเงียบมันต้องเงียบเข้ามุมไปเลย อะไรประมาณนี้มันคือสิ่งที่อยู่จากข้างในมันไม่ได้เกี่ยวว่าเป็นเพราะคุณตัวใหญ่กว่าเขานะ คุณเป็นผู้ชายนะคุณมีกล้ามนะมันไม่ใช่นะ หมามันทำไมแมวบางตัวคุมฝูงหมาได้อะ ทั้งที่ถ้าหมาตัวนั้นแม่งซัดกับแมวตายห่าเลย แต่คือแมวตัวนั้นน่ะแรงข้างในเขาสูงกว่าไงเขาเด็ดขาดกว่าเขาสงบกว่า เขาเป็นคนบอกเพราะนั้นเองกูบอกให้มึงหยุดมึงต้องหยุด แค่นี้แหละ เพราะฉะนั้นคุณมองว่ามันโหปัญหานู่นปัญหานี่ปัญหานั่นนู่นนี่นั่นทั้งหมดทุกอย่างเกิดจากปัญหาเดียวคุณไม่มีความเป็นผู้นำ ถ้าคุณมีความเป็นผู้นำอ่ะไอ้สี่ตัวมันฟังหมดทุกอย่างแหละ บอกให้หยุดมันก็ฟัง บอกให้มันเงียบมันก็ฟัง นึกออกปะ
ครับ
เพราะฉะนั้นกลับไปแก้ตรงนี้ก่อน
ครับ
นะคะ
ครับผม
โอเคหมดเวลาแล้วมีอีกสายหนึ่งเขารออยู่ <laughs> ครับผมขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ ครับสวัสดีครับ